สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม 2568 วันนี้จะตรงกับวัน ขึ้น 7 ค่ำเดือน 9 ปีมะเสงงูเล็กนะครับผมในวันนี้นะครับ เป็นวันโกนและเป็นวันมหาโชคลาภนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่สนใจนะครับอยากจะร่วมบุญกับอาจารย์นะในการเปิดโชคเปิดลาภทักมา inbox หลังไมค์ได้นะครับผม นะครับโอเคนะสีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสี ม่วงนะครับนะสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักเสน่ห์นะครับก็จะเป็นสี ชมพูนะสีที่ เสริมดวงอุปถัมภ์ดวงวันนี้นะครับก็จะเป็นสีส้มนะและสีเหลืองอ่อนสีที่ห้ามใช้วันนี้คือสีเทานะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับเลขนำโชคของวันนี้เลยนะครับก็คือเลข5เลข2เลข6เลข3เลข7เลข9และเลข4นะครับผมสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบ ใครกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์วันนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย นะฮะและก็มีโชคดีนะครับสนใจดูดวงกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทนะครับใครสนใจสามารถติดต่ออาจารย์ทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมเอาไว้ได้เลยมาครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้ได้ไพ่ว้าวนะฮะโอ้โหนะฮะ Ace of Pentacles วันนี้กิจการงานของคุณมักจะได้รับโครงการใหม่ๆสิ่งใหม่ๆงานใหญ่ๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับมักจะได้โชคลาภเฮงๆปังๆนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้น ความรักคนโสดวันนี้จะมีคนมาทุ่มเทมาเปย์ให้กับคุณนะครับจะเจอสายเปย์คนที่มีคู่วันนี้คุณมักจะได้โชคลาภจากคนที่คุณรักวันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ไหว้พระปางสมาธิไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ถวายหลอดไฟถวายเทียนพรรษาก็จะนะครับดึงดูดโชคลาภได้เป็นอย่างดีท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ มาดูครับ วันจันทร์โอ้โหได้ไพ่ The World วันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะครับเป็นวันโชคดีเลยนะครับวันนี้จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จงานเด่นงานดีการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินอยู่รอบตัวจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ถือว่า happy เลยทีเดียวนะครับน้ำมันออกกำลังกายกันด้วยนะความรักคนโสดจะมีคนเข้ามาชอบเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ คนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับมักจะได้สิ่งดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณนะครับวันนี้ขอพร ขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระกันด้วยนะครับวันนี้จะเป็นการเสริมดวงเป็นอย่างดีขอโชคขอลาภไปขอกับพระแม่ธรณีนะครับผมท่านที่เกิดในวัน อังคารครับวันนี้ได้ไพ่ ราชินีถ้วยกิจการงานของคุณนั้นวันนี้ ต้องรอคอยก่อนช้าๆได้พลาเล่มงามนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับนะยังไม่ สำเร็จนะครับนะแต่ก็ยังมีแววได้อยู่นะครับแต่ช้านิดนึง สุขภาพนะครับวันนี้นะมักจะมีเรื่องของการเครียดนะครับแล้วก็ระวังอาการปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ ความรักคนโสดนะครับวันนี้ความรักเต็มไปด้วยการรอคอยยังไม่สมหวังนะคนที่มีคู่ให้ระวังในเรื่องของความคิดเยอะของคุณเองวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับแล้วก็ อยากได้โชคลาภต้อง ทำตัวให้สดใสร่าเริงนะครับก็จะดีเองวันนี้ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่ Justice กิจการงานของคุณนั้นนะครับวันนี้ให้ระวังความขัดแย้งต้อง ระวังคำพูดระวังอารมณ์ด้วยนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะให้ระวังจะมีปัญหาเรื่องของการเงินอย่าไปเซ็นค้ำประกันอะไรกับใครเด็ดขาดการลงทุนอย่าพึ่งนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของน้ำเหลืองเสียนะครับนะหรือว่าภูมิแพ้ความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังอาจจะมีเรื่องมีปากเสียงได้ คนที่มีคู่ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปางอุ้มบาทพุธกลางวันนะครับส่วนพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับ นะวันนี้ตัวคุณเองนะครับ อยากมีโชคลาภให้ไปขอพรกับพระแม่ศรีอุมาเทวีหรือว่า นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายผู้หญิงสายนักรบจะดีมากนะครับพระสุริโยไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับวันนี้ได้ไพ่ The Judgment กิจการงานของคุณนั้นต้องบอกว่า นะมักจะได้รับงานเข้ามานะครับแต่อาจจะต้องเป็นการแก้ปัญหามากกว่านะครับนะการเงินก็เช่นกันวันนี้ถ้าคุณสร้างบุญเอาไว้เยอะนะครับก็ จะได้โชคลาภแต่ถ้าคุณไม่ได้สร้างบุญอะไรวันนี้ระวังเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรจะตามมานะครับ เพราะฉะนั้นอยากได้โชคลาภหรืออยากคล่องตัวเรื่องการเงินให้ทำบุญก่อนนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับนะปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆจะมีเข้ามาความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับ คนที่มีคู่ให้ระวังการมีปากเสียงนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธิหมั่นสวดมนต์และนั่งสมาธิเยอะๆนะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ สามถ้วยกิจการงานของคุณวันนี้มักจะได้รับความสำเร็จงาน ดีมากเลยนะครับอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยมีคู่แข่งหน่อยแต่ก็ได้ครับวันนี้การเงินก็เช่นกันจะได้เฉลิมฉลองนะครับนะจากสิ่งที่คุณทำมาแล้วหรือว่าโชคลาภอยู่ใกล้ตัวสุขภาพนะครับนะให้หมั่นออกกำลังกายแข็งแรงนะครับความรักคนโสดวันนี้นะคุณมักจะต้อง หันกลับมามองความรักนะที่อยู่ใกล้ๆตัว คนที่มีคู่วันนี้ความรักดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ ยอดเยี่ยมไปเลย วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ถวายเนตรนะครับผม วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับนะจะได้เสริมดวงเสริมชะตาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม ในการตั้งน้ำบูชาพระนะครับ ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้จะเสริมโชคลาภได้ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ The Empress กิจการงานของคุณนั้นนะครับ ดูค่อนข้างจะนะครับเหนื่อยหน่อยแต่ว่างานดีมากเลยนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้มักจะได้โชคลาภนะฮะอยู่รอบๆตัวคุณเลยนะฮะสุขภาพนะครับ วันนี้ให้ระวังเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้ทานน้ำเยอะๆนะครับ ความรักคนโสดมีคนมาแอบรักแอบชอบ คนที่มีคู่วันนี้ความรัก happy มีความสุขนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรก นะครับ ขอพรจากพระภูมิเจ้าที่หรือพระแม่ศรีอุมาเทวี นะครับนะไปทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิผู้หญิง หรือว่าวัดที่มีแม่ชีก็จะดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนใครชมใครแชร์ ใคร หมั่นสวดมนต์วันนี้ขอให้มีโชคลาภอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากร่วมบุญกับอาจารย์สามารถติดต่อมาทาง inbox ได้นะครับนะวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ